สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการฮาบิเทียไลน์พุทธมณฑลสาย 2 นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว พื้นที่ 109.1 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 223 ตารางเมตรค่ะ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และสามารถจอดรถได้ 4 คัน เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
อ๋อบ้านหลังนี้เป็นบ้านแปลงมุมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านมุม ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่สามารถจอดรถได้ประมาณ 4 คันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการทำต่อเติม หลังคา โรงรถค่ะ บ้านหลังนี้ สร้าง ประมาณ ปี 2556 ค่ะ ก็ประมาณ อยู่ที่ประมาณ 9 ปีของโครงการนะคะโครงการ
อ๋อตรงนี้เป็น defect ของบ้านเหรอครับ น่าจะเป็นการยุบตัวของดินนะครับผมรอบบ้าน พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณ1งานเลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ
เข้าไปดูในบ้านกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงบริเวณมุมห้องนั่งเล่นนะคะ
อันนี้ก็จะเชื่อมออกไปข้างบ้านใช่ไหมครับ เป็นหลังมุมถนนเมนนะครับ ตัวบ้านมีทั้งหมด4ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับแล้วก็จอดรถได้ประมาณ3คัน ตรงนี้เป็น
ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนข้างล่างนะคะ ห้องนอนใหญ่ข้างล่าง แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
ก็จะแบ่งห้องโซนเปียกไว้นะครับเป็นกั้น shower box ไว้ อันนี้ก็จะ drop step ลงไปนะครับเป็นห้องน้ำ โอเค
โอเค อันนี้เป็นห้องนอนข้างล่าง
ก็ใหญ่นะครับสามารถเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวของตัวบ้านกันนะครับ ครัวก็จะมีพวกครัวเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเป็นพวกฮูดดูดควันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันนะครับ
นี่จะเป็นพื้นที่ใช้สอยทางด้านหลังนะคะ
ตัวบ้าน defect ก็ น่าจะเป็นเรื่องการยุบตัวของดินนะครับ รอบบ้าน อันนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์1ห้องนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นห้องน้ำ ของ แม่บ้านนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันต่อนะครับ ตัวบ้านค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะบิวเป็นที่นั่งพักนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะครับ ชั้น2ตรงนี้ก็จะมีช่องแสงนะครับ ตัวพื้นบันไดน่าจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กชั้นบนกันนะครับ
อันนี้เป็นห้องนอนเล็กชั้นบนนะคะ แล้วก็มี บริเวณระเบียงนะคะ สามารถนั่ง ชมวิว ได้บรรยากาศก็ค่อนข้างโอเคค่ะวันนี้ โอเคเราไปดูห้องที่สองกันค่ะห้องนอน
อันนี้คือห้องอะไรครับ บิวไว้กั้นไว้
อันนี้ จะเป็นห้อง built-in นะคะสำหรับเป็นห้องแต่งตัว
อ๋อ เดิมเป็น living เนาะ
ใช่ค่ะหรือจะทำเป็นห้องนอนเล็กๆสำหรับ
เขาก็กั้น
เด็กๆก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็นประตูกั้นไว้
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นห้องกัน
เดี๋ยวไปดูห้องนอนเล็กกัน
อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ
อันนี้อยู่ฝั่งหลังบ้านใช่ไหมครับ
อันนี้อยู่ฝั่งหลังบ้านค่ะ
อ๋อ
โอเค
ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้
ต่อไปเราดู
ห้องน้ำใช้สำหรับ2ห้องเล็ก
ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำ
กั้นเปียกกั้นแห้งไว้แล้ว ไปเดี๋ยวไปดูห้อง Master Bedroom
เรามาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ
อ๋อ
นี่คือห้องนอนใหญ่
ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ
กว้างค่ะ
อ๋อมีระเบียงด้วย
มีระเบียง
ลมพัดดี ท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถ คลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อและ ID ไลน์ของผมนะครับ แปลงนี้ตั้งราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ราคาของแปลงนี้สำหรับราคาประเมินนะคะอยู่ที่ 10 ล้านบาทค่ะ วันนี้เรามาขายในโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดราคาพิเศษนะคะ 7,490,000 บาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อ โอเค ราคาถูกกว่าตลาดนะครับ
ใช่ค่ะราคาถูกกว่าราคาประเมินราคาตลาด
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูตรงไหนต่อครับ
ตรงนี้ก็คือห้องนอนใหญ่นะคะตรงไฮไลท์ห้องนี้ก็คือจะมีเป็นห้อง สำหรับแต่งตัวนะคะแยกต่างหาก
อ๋อ เป็น walk-in closet
ห้องนอน ใช่ค่ะเป็นการ built-in
บิวไว้ นะครับ
แล้วก็ มี ห้องน้ำในตัวนะคะห้องนี้
อืม
ห้องน้ำในตัว
โอเค
ก็จะแยกห้องน้ำเปียก
แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ โอเค ก็ โครงการนี้ย้ำอีกทีครับ ชื่อโครงการอะไรครับ
โครงการนี้ชื่อโครงการฮาบิเทียไลน์นะคะพุทธมณฑลสาย 2อยู่ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกนะคะทางเข้ามาประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะหน้าทางเข้าหมู่บ้านก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสามารถทะลุออกไปเส้นพุทธมณฑลสาย 3 ได้นะคะก็คือเอาเป็นว่าอยู่ไม่ไกลจากถนนสายเมนหลักค่ะ
โอเค ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ
ราคาประเมินของบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่ 10 ล้านบาทก็คือวันนี้โปรโมชั่นพิเศษลดส่วนลดราคาพิเศษพิเศษสุดๆเลยค่ะอยู่ที่ 7,490,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอเค ท่านใดสนใจก็คลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้ ผมก็สังหาขอลาพี่ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ